สวัสดีครับ ผมชื่อนายยศรันโพงาม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหมีหัวดงประชาวิทยาคาร ปฏิบัติหน้าที่รับราชการที่นี่เป็นเวลา สามสิบเอ็ด ปี สี่ เดือน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ วิชาเอกภาษาไทย
นายยศรันโพงาม เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ บ้านเลขที่ สิบ บ้านส้มป่อย หมู่ที่สอง ตำบลส้มป่อย อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ สมรสกับนางประยงโพงาม รับราชการตำแหน่งครูอาสา สังกัดครูกรมส่งเสริมการเรียนรู้ อำเภอราศีสไลย มีบุตรร่วมกันสองคน บุตรลำดับที่หนึ่ง นายพงศกรโพงาม จบการศึกษาปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาเอกเทคโนโลยีทางการศึกษา เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปัจจุบันรับราชการ ตำแหน่งอาจารย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ บุตรลำดับที่สอง นายพรัญยูโพงาม จบการศึกษาปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ปัจจุบันเป็นอาจารย์ปฏิบัติการณโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประวัติการศึกษา คุณครูยศรันโพงาม จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนบ้านส้มป่อย ส้มป่อยวิทยาเสริม จบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม จากโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม จบระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า จากโรงเรียนผู้ใหญ่เตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานคร จบการศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นสูงวิชาเอกดนตรีศึกษา จากวิทยาลัยครูสวนสุนันทา และจบปริญญาตรีวิชาเอกภาษาไทย จากวิทยาลัยครูสุรินทร์ ประวัติการรับราชการ คุณครูยศรันโพงาม เริ่มรับราชการเมื่อวันที่สองมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านหนองบัวตาคง ตำบลกู่ อำเภอปรางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ ภายในหนึ่งปี คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับคำสั่งให้มาปฏิบัติหน้าที่ช่วยราชการณโรงเรียนบ้านหนองหมีหัวดง ประชาวิทยาคาร ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับคำสั่งย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุรับราชการ สามสิบเอ็ด ปี สี่ เดือน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือก ชั้นที่สอง ทวีติยาภรณ์ และรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญจักรพรรดิมาลา ตลอดระยะเวลาที่ทำการสอน ณ โรงเรียนบ้านหนองหมีหัวดงประชาวิทยาคาร คุณครูยศรันโพงาม ได้ตั้งใจสอนนักเรียนเป็นอย่างดี และสม่ำเสมอ ด้วยความรักเมตตาต่อศิษย์ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เสียสละกำลังกาย กำลังทรัพย์ อุทิศตน จนทำให้โรงเรียนได้รับการยกย่อง ทางด้านศิลปะดนตรี กีฬา และวิชาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง จึงมอบหมายให้โรงเรียนบ้านหนองหมีหัวดง ประชาวิทยาคาร เป็นศูนย์ศิลปะดนตรีจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ คุณครูยศรันโพงาม ยังร่วมกับชุมชน และตำบลหนองหมี ในงานด้านพิธีกรในพิธีการต่างๆ พร้อมเป็นที่ปรึกษาในกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับคณะผู้นำชุมชน ด้วยความศรัทธาและเสียสละยิ่ง
มาเว้า นี่คือตัวอย่างของเพลงลำเมืองที่ใช้ในการเข้าค่ายพักแรม ตอนเข้าค่ายพักแรมตอน เพลงดินดินก่อนที่ประธานจะเล่าเรื่องสั้น นั่นคือเพลงนี้เราใช้ในการ โอเคเตรียมส่งครับ
ระยะทางเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย ความดีที่สร้างไว้มิมีเลือน